สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดหนึ่งครับ เมื่อวานไปเจ็ดเสร็จไปสี่เข้ามาสามครับสี่คู่ที่ตายก็มีราชบุรีเสมอ พี ที ประจวบ หนึ่งหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะซอลฟอร์ดแค่ สองศูนย์ แอสตันวิลล่าแพ้นิวคาสเซิลคาบ้าน หนึ่งสาม แล้วก็ไบรตันถูกลิเวอร์พูลอัดไป สามศูนย์ ครับ ส่วนสามคู่ที่เข้าก็มีบุรีรัมย์บุกชนะ บี จี สามหนึ่ง ท่าเรือชนะพลังการ สี่หนึ่ง แล้วก็อินเตอร์มิลานเฉือนชนะยูเวนตุสไป สามสอง ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุยกันต่อครับ และวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลไทยลีกบ้านเรา สอง คู่ เอฟ เอ คัพอังกฤษ สาม คู่ แล้วก็เซเรียอาอิตาลีอีก สอง คู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่ศึก บี วาย ดี ซี และวันซิกลีกหนึ่งที่บ้านเรากันก่อนก็แล้วครับ คู่แรกกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของทัพราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ส คู่นี้เตะกัน สิบแปดนาฬิกาครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้เมืองทองอยู่ที่ สิบห้า หรือว่ารองบ๊วยนิดนึงครับ จากการแข่ง สิบเก้า นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง นัดเก็บไป สิบสาม คะแนน ขณะที่ลำพูนอยู่ที่ สิบสาม ครับ แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด นัดเก็บไป สิบเก้า คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยเมืองทองชนะลำพูน สาม นัดเสมอกัน หนึ่ง นัด แต่ว่านัดล่าสุดเจอกันในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลำพูนที่บุกไปเอาชนะเมืองทองได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยเมืองทองชนะ สอง นัดแพ้ไป แปด นัด ห้า นัดหลังกิเลนผยองแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ราชบุรีในเกมลีกมา สอง ประตูต่อสาม ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดในเมืองทองทำกำไรไป สอง นัดขาดทุน เจ็ด นัดครับ ทางฝั่งลำพูนวอริเออร์ส สิบ นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยชนะ ห้า นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอพลังการในเกมลีกไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยราชันโคขาวทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สาม นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้เมืองทองต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของลำพูนวอริเออร์สอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าลำพูนดีกว่าเมืองทองครับ โดยเฉพาะเกมนอกบ้านของลำพูน เจ็ด นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ในขณะที่เมืองทองเนี่ยเพิ่งแพ้รวดมา ห้า เกมติด และถ้านับเฉพาะเกมลีกเนี่ยเมืองทองแพ้ในลีกมา หก เกมติดเข้าไปแล้วครับ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ราชบุรีมา สอง ประตูต่อสาม ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าลำพูนไม่น่าจะแพ้เมืองทองครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ลำพูนวอริเออร์ชนะเมืองทอง สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เมืองทองจะชนะเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนลำพูนโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปราชันโคขาวยาวไปครับผม คู่ที่สองม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้เตะกัน สิบเก้านาฬิกาครับ เจ้าบ้านระยอง เอฟ ซี ตอนนี้อยู่ที่ หก ครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ ห้า นัดเก็บไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่เชียงรายอยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ ห้า นัดเก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา หก นัดเนี่ยระยองชนะเชียงราย สอง นัด ส่วนเชียงรายชนะระยองไป สี่ นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเป็นระยองที่บุกไปเอาชนะเชียงรายถึงถิ่นมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยระยองชนะ สาม นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะอุ่นเครื่องเสมอกับฉงชิ่งสโมสรจากจีนไปแบบไร้สกอร์ครับแต่ว่าถ้าเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยระยองบุกแพ้อยุธยามาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยระยองทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ทางฝั่งเชียงราย สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยชนะ สอง นัดเสมอ หก นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดเชียงรายก็บุกไปเสมอ บี จี ในเกมลีกมา สองประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยเชียงรายทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน ห้า นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ระยองต่อ ศูนย์จุดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของระยองอยู่เหมือนกันครับ เพราะดูเหมือนว่าช่วงหลังๆในระยองจะเล่นในบ้านใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ โดยเฉพาะเกมลีก แปด นัดหลังสุดที่เล่นเกมเหย้าเนี่ยระยองชนะไปถึง ห้า นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ในขณะที่เชียงรายเนี่ยพวกเขาไม่ชนะมา หก เกมติดเข้าไปแล้วครับแถมการเจอกันหนล่าสุดเนี่ยก็เป็นระยองที่บุกไปเอาชนะเชียงรายมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมระยองได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนจากเมืองเหนืออย่างเชียงรายได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ระยองชนะเชียงราย หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ระยองจะชนะเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชียงรายโอกาสชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอยไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ระยองฉลองชัยในบ้านครับผม คู่ที่สาม ข้ามไปที่ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพของอังกฤษกันบ้างครับ เบอร์มิงแฮมซิตี้สโมสรจากศึกแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ผลงานในศึกแชมเปี้ยนชิพตอนนี้เบอร์มิงแฮมซิตี้อยู่ที่ สิบ ครับ แข่ง สามสิบสอง นัดเก็บไป สี่สิบหก คะแนน ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดผลงานบนลีกสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า ครับ แข่ง ยี่สิบหก นัดเก็บไป สามสิบ คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน หก ครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ สาม นัด ครั้งล่าสุดเจอกันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่ลีดส์ยังเล่นอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับ โดยเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ นัดแรกเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านชนะลีดส์ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมที่สองเนี่ยลีดส์เปิดบ้านล้างแค้นเบอร์มิงแฮมซิตี้แบบทบต้นทบดอกไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมตราการเนี่ยเบอร์มิงแฮมซิตี้แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกไปแพ้วัตฟอร์ดในเกมลีก ศูนย์สาม นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดเบอร์มิงแฮมเสมอ สี่ นัดชนะไป ห้า นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเกมลีกไปแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดในเบอร์มิงแฮมทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ด สิบ นัดหลังสุดตราการเนี่ยชนะ สาม นัดเสมอ ห้า นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดยุงทองเพิ่งจะบุกเสมอเชลซีในเกมลีกมา สอง ประตูต่อสอง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยลีดส์ทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สอง นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ลีดส์ยูไนเต็ดต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของลีดส์ยูไนเต็ดอยู่เหมือนกันครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีจากการที่ไม่แพ้มา แปด เกมติดก็จริง แต่ว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยหกนัดหลังสุดก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นแถมเป็นการแพ้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสี่นั่นเองครับ ส่วนตัวมองว่าด้วยคุณภาพของทีมณตอนนี้เชื่อว่าลีดส์ยูไนเต็ดดีกว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ยุงทองจะบุกไปเยือนถิ่นของเบอร์มิงแฮมแต่เชื่อว่าน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ลีดส์ยูไนเต็ดชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยุงทองโอกาสชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปลีดส์ยูไนเต็ดเด็ดกว่าครับผม คู่ต่อมาสโต๊กซิตี้สโมสรจากศึกแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมคู่นี้เตะกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ผลงานในศึกแชมเปี้ยนชิพของสโต๊กซิตี้เนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ สิบสี่ ครับ จากการแข่ง สามสิบสอง นัดเก็บไป สี่สิบสาม คะแนน ขณะที่ฟูลแลมผลงานในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ สิบสอง ครับ แข่ง ยี่สิบหก นัดเก็บไป สามสิบสี่ คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ หก ครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ สาม นัด แต่ว่า สาม นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเป็นฟูลแลมที่เป็นฝ่ายชนะทั้ง สาม นัด ครั้งล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ตอนที่ฟูลแลมตกชั้นลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับ เจอกันในลีก สอง นั่นได้เป็นฟูลแลมที่เอาชนะสโต๊กซิตี้ทั้งไปและกลับนัดแรกเนี่ยฟูลแลมเปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ไป สามศูนย์ ส่วนเกมที่สองฟูลแลมก็บุกไปย้ำแค้นสโต๊กซิตี้ได้อีก สาม ประตูต่อสองครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยสโต๊กซิตี้ชนะ สาม นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปแพ้กับชาลตันในเกมลีกมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยสโต๊กซิตี้ทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ทางฝั่งฟูลแลม สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกมา ศูนย์ ประตูต่อสาม ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยฟูลแลมทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สี่ นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ฟูลแลมต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของฟูลแลมอยู่เหมือนกันครับ เพราะถึงแม้ว่าฟูลแลมเนี่ยเพิ่งแพ้รวดในลีกมา สาม เกมติดก็จริง แต่ว่าสโต๊กซิตี้เจ้าบ้านเนี่ยผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเช่นกันครับ โดยพวกเขาไม่ชนะมา หก เกมติดเข้าไปแล้ว นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ชาลตันมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งและถ้าดูอันดับบนตารางคะแนนในลีกของแต่ละทีมเนี่ยต้องบอกว่าทีมกลางตารางของลีกสูงสุดยังไงก็ดูดีกว่าทีมกลางตารางของศึกแชมเปี้ยนชิพครับ เชื่อว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าฟูลแลมจะบุกไปเยือนถิ่นสโต๊กซิตี้เนี่ยแต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเชื่อว่าน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ฟูลแลมชนะสโต๊กซิตี้ สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่สโต๊กซิตี้จะชนะใน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟูลแลมโอกาสชนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอยไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับประกันครับว่าไปฟูลแลมแจ่มกว่าครับผม คู่ที่ ห้า ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของวีแกนแอตเลติกสโมสรจากลีกวัน คู่นี้เตะกันเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ โดยผลงานบนลีกสูงสุดตอนนี้อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงครับ จากการแข่ง ยี่สิบหก นัดเก็บไป ห้าสิบเจ็ด คะแนน ขณะที่วีแกนผลงานในลีกวันตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ครับ แข่ง สามสิบ นัดเก็บไป สามสิบเอ็ด คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ หก ครั้งหลังสุดเนี่ยวีแกนชนะอาร์เซนอล หนึ่ง นัด ส่วนปืนใหญ่เป็นฝ่ายชนะไป สี่ นัด นัดล่าสุดเจอกันในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพปี สองพันสิบสี่ โน่นเลยครับ ซึ่งในเวลา เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่อาร์เซนอลจะยิงจุดโทษแม่นกว่าเอาชนะวีแกนด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดท้ายการเนี่ยอาร์เซนอลแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่แพ้แมนยูในเกมลีกคาบ้านไปสองประตูต่อสามนั่นเองครับที่เหลือเก้านัดปืนใหญ่ชนะเจ็ดนัดเสมอสองนัดนัดล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดในเกมลีกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลทำกำไรไปห้านัดขาดทุนสี่นัดครับ ขณะที่วีแกนเนี่ยสิบนัดหลังสุดท้ายการชนะสองนัดเสมอสองนัดแพ้ไปหกนัดสี่นัดหลังวีแกนแพ้รวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้กับเรดดิ้งในเกมลีกคาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดในวีแกนทำกำไรไปสามนัดขาดทุนเจ็ดนัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อาร์เซนอลต่อสามลูกครับขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่สี่ลูกซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่งอาร์เซนอลดีกว่าครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปืนใหญ่เหนือกว่าวีแกนทุกช่องทางครับแถมเกมนี้อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนจากลีกวันอย่างวีแกนได้ไม่ยากครับสามเม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสี่เม็ดห้าเพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้อาร์เซนอลชนะวีแกน ห้าศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนวีแกนโอกาสชนะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและโอกาสเสมอกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ปืนใหญ่สบายใจกว่าครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ซีเรียอาอิตาลีกันบ้างครับกระทิงหินโตริโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้โตริโนอยู่ที่สิบสามครับแข่งยี่สิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้สิบเอ็ดนัดเก็บไปยี่สิบเจ็ดคะแนน ขณะที่โบโลญญาเนี่ยอยู่ที่สิบครับแข่งยี่สิบสี่นัดชนะแปดเสมอหกแพ้สิบนัดเก็บไปสามสิบคะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ห้าครั้งหลังสุดเนี่ยปรากฏว่าโตริโนไม่ชนะโบโลญญาเลยครับเป็นการเสมอกันสองนัดและโบโลญญาเป็นฝ่ายชนะโตริโนไปสามนัดนัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเสมอกันที่บ้านของโบโลญญาไปแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดท้ายการเนี่ยโตริโนชนะสามนัดแพ้หกนัดเสมอหนึ่งนัดก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะบุกไปเสมอฟิออเรนติน่าในเกมลีกมาสองประตูต่อสองนั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยโตริโนทำกำไรไปห้านัดขาดทุนห้านัดเท่ากันครับ ทางฝั่งโบโลญญาเนี่ยสิบนัดหลังสุดท้ายการชนะสองนัดเสมอสามนัดแพ้ไปห้านัดนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอลาซิโอในฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลียหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่โบโลญญาจะพลาดท่าแพ้จุดโทษลาซิโอหนึ่งประตูต่อสี่ตกรอบไปเรียบร้อยครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยโบโลญญาทำกำไรไปสามนัดขาดทุนเจ็ดนัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โบโลญญาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สองจุดสองห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งโบโลญญาดีกว่าครับเพราะถึงแม้ว่าผลงานช่วงหลังๆของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ก็จริงแต่ว่าจากสถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ยห้านัดหลังสุดโบโลญญาไม่แพ้กับโตริโนเลยนะครับเป็นการเสมอกันสองนัดและโบโลญญาเอาชนะโตริโนไปสามนัดส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่าโบโลญญาน่าจะบุกไปเอาชนะโตริโนได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่โตริโนจะชนะเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบโลญญาโอกาสชนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เซียนมินขอแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปโบโลญญาได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างนาโปลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าคู่นี้เตะกันตีสองสี่สิบห้านาทีครับ เจ้าบ้านนาโปลีตอนนี้อยู่ที่สามครับแข่งยี่สิบสี่นัดชนะสิบห้าเสมอสี่แพ้ห้านัดเก็บไปสี่สิบเก้าคะแนน ขณะที่โรม่าเนี่ยอยู่ที่สี่ครับแข่งยี่สิบสี่นัดชนะสิบห้าเสมอหนึ่งแพ้แปดนัดเก็บไปสี่สิบหกคะแนนครับ คู่นี้เจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ยนาโปลีชนะโรม่าสองนัดเสมอกันสองนัดโดยที่โรม่าชนะนาโปลีเป็นหนึ่งนัดนัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยเป็นนาโปลีที่บุกไปเอาชนะโรม่าได้ หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสมทราการเนี่ยนาโปลีชนะสามนัดเสมอห้านัดแพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดนาโปลีเพิ่งจะตกรอบฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลียด้วยการแพ้จุดโทษโคโมไปหกประตูต่อเจ็ดหลังจากที่ในเวลาเก้าสิบนาทีเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยนาโปลีทำกำไรไปสองนัดขาดทุนเจ็ดนัดครับ ทางฝั่งโรม่าสิบนัดหลังสมทราการเนี่ยชนะห้านัดเสมอสองนัดแพ้ไปสามนัดนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะกายารีในเกมลีกไป สองศูนย์ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดที่ว่าเนี่ยโรม่าทำกำไรไปห้านัดขาดทุนสี่นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้นาโปลีต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่สองลูกและน่าจะไหลลงมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งนาโปลีดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงเฉพาะผลงานในลีกเนี่ยถือว่านาโปลีเล่นในบ้านค่อนข้างดุนะครับโดยในลีกเนี่ยนาโปลีเล่นเกมเหย้ามาสิบเอ็ดนัดยังไม่แพ้ใครและชนะไปถึงแปดนัดคือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในขณะที่โรม่าเนี่ยเกมนอกบ้านในลีกแข่งมา สิบสอง นัดชนะไป เจ็ด นัดแพ้ไป ห้า นัด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ และถ้าดูจากสถิติการเจอกันของคู่นี้ สี่ ครั้งหลังสุดนาโปลีไม่แพ้โรม่าเลยนะครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแถมเกมนี้นาโปลีได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะโรม่าได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้นาโปลีชนะโรม่า หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่นาโปลีจะชนะเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรม่าโอกาสชนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่นาโปลีดีพอชนะครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกให้ไปลำพูนวอริเออร์สที่สกอร์สูงครับ คู่ที่สองให้อยู่ระยองที่สกอร์สูง คู่ที่สามให้ไปลีดส์ยูไนเต็ดที่สกอร์สูง คู่ที่สี่เนี่ยให้ไปฟูลแลมที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ห้าอยู่อาร์เซนอลที่สกอร์สูง คู่ที่หกให้ไปโบโลญญาที่สกอร์ต่ำ และคู่สุดท้ายให้อยู่นาโปลีที่สกอร์สูงครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ